โดนนะครับผมโดน โอ้โหเข้าสวยอยู่ครับผม ปลาช่อนนะครับ ตายเลยครับโดนเลย ไม่ติดกล้องนะครับวันนี้ ซัดเข้าแล้วไอช่อนเข้าไปนี่นะครับ ทะลุออกนี่เลยครับ สายสวยครับผมสายสวยปลาอ้วนตุ๊บเลยนะครับ อ้วนมาก ก็สวัสดีนะครับตอนเช้าวันนี้ก็มากับน้าหนึ่งเหมือนเดิมเลยครับ ออกไปทางไหนบางแม่หม้ายครับผมเดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวนู้นนะครับ ลองไปติดตามดูกันเลยนะครับว่าจะหมานไหมไปกันเลยครับ ก็มาถึงแล้วนะครับบางแม่หม้ายครับผมวันนี้ก็มากับน้าหนึ่ง อากาศครึ้มๆนะครับโอเคเราก็ไปดูกันเลยครับผมบางแม่หม้ายครับ ต้นไม้ก่อนเลยครับโอ้โหช่อน ขึ้นมาน้ำเห็นเลยครับ ขึ้นมามันลงมาพอดี โอ้โหยังติดอยู่ น่าจะขึ้น ปีนต้นไม้ขึ้นมาเหนื่อยเลยครับหอบเลย มาเฝ้ากันดูสักพักครับผม วันนี้ บางแม่หม้ายเขาว่า แม่หม้ายสวยครับ เลยลองมาดูกันหน่อย ตายเลยครับโดนเลยไม่ติดกล้องนะครับวันนี้ ซัดเข้าแล้วไอช่อน ไซส์ก็ไม่โตเท่าไหร่นะน่าจะไม่โตเท่าไหร่ ชักเลยครับ แต้มแรกมาแล้วครับ หมันหมานครับวันนี้แม่ไม้สวย อืมใช้ใช้ได้เลยครับผม ไซส์กำลังตำน้ำพริกนะครับลูกดอก มันขึ้นมาสวนหน้าเลยครับผม ขึ้นมาสวนหน้าตรงๆเลยครับนี่ ผมยิงเข้าไปนี่นะครับ ทะลุออกนี่เลยครับ ไซส์สวยครับผมไซส์สวยปลาอ้วนตุ๊บเลยนะครับ อ้วนมากเลยตัวนี้ โอเคไปตามดูแต้มต่อไปกันเลยนะครับ ก็มีปลานิลล่องมานะครับเป็นฝูงเลยตัวไม่ใหญ่มากครับผม ใส่ปลาเกลือนี่ก็จะลองกล้องเอ้ยลองปืนดูก่อนนะครับ ไม่ได้ติดกล้อง ครับผม มาเป็นฝูงนะครับไม่โดน ปลาไซส์ช่อนตัวที่สองครับ ไม่โดนนะคือปลานิลใหญ่หรือปลาช่อนใหญ่ไม่แน่ใจนะ อยู่ไกลเลยโน่นครับ ยางขาดอีกแล้ว ต้องดูนะครับเจอปลานิล มันอยู่ลึกมากครับ เห็นได้เงาลางๆ ปลาอยู่ลึกครับ ปลาอยู่ลึกยิงยาก ปลานิลครับผม โดนนะครับผมโดนโดน
กว่าจะจับทางปืนได้
เป็นฝูงนะครับโดนตัวนี้ อืมใช้ใช้ได้อยู่นะครับ โอ้โหเข้าสวยอยู่ครับผม ปลานิลมาแล้วครับ ดูปลานิลนะครับผม โดน โดนแล้วครับผมวิ่งครับ โดนแล้วครับ น่าจะไส้ปลาแดดเดียวเนี่ยครับ นี่ครับผมไซส์ประมาณนี้เลยครับ ไซส์ปลาแดดเดียว ปลานิลครับ ปลานิลครับผม โดนครับ สายวิ่งตามไปเลยติดติด โอ้โดนโดนแล้วครับ เอามาได้ไหมพัน กอบัว โอ้มาได้อยู่ครับมาแล้วมาแล้ว ไซส์ประมาณนี้เลยครับผม โดนนะครับ โดนโดนโดนไกลมากเลยครับตัวนี้ สิบเมตรบวกเลยครับ เอ้าเหมือนหลุดวะ อ๋อยังอยู่ยังอยู่ หลุดจากผัก อ๋อหลุด หลุดปะเนี่ย ปลาหลุดไปแล้วครับ เคยโดนมิ่นครับไกล ปลานิลครับปลานิล โดนไหม ไม่โดนปลาอยู่ลึกมาก โดนนะครับโดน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  ปลานิลปลานิล ลากสายไปแล้วครับ ดิ้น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  ขึ้นไหมเนี่ย บัวเยอะครับ มาแล้วครับ อันหนึ่งก็ยิงด้วย สอยใช้ได้อยู่ครับผม เห็นในน้ำมันตัวแดงๆนะครับตัวสีแดงๆ ใช้ได้ครับสวยสวยสวย ก่อนย้ายไปกินข้าวก่อนนะ ก่อนย้ายเดี๋ยวออกไปกินข้าวกันก่อน ร้านเดิม ถ้าขึ้นต้นไม้พอมองเห็นอยู่ มันอยู่ไกลอยู่ฝั่งนู้นเลยเลาะอยู่ฝั่งนู้น เยอะเลยเนี่ย ไซส์ดีๆนะงั้นแหละแต่มันอยู่ไกล ก็ยิงผิดซะมากเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้ติดกล้องด้วยความไม่ชินนะครับ ใช้กล้องมานานมากเลย หลายปี พอมาไม่ติดเอาแบบเป็นงานเป็นการผมยิงไม่ค่อยโดนเลยครับผม ไปครับลงกัน เดี๋ยวก็ไปหากินข้าวกับน้าหนึ่งกันก่อน แม่งยิงไม่ถูก ยางขาดแล้วขาดอีกสามเส้นแล้ว มา ลอยบ้างงี้ ตรงนั้นลอยใหญ่ๆแต่งั้นเลยแต่มันอยู่ไกลอยู่ฝั่งนู้นแทบจะฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นไม่มีตัว
ต้องขึ้นสูงๆจะเห็น
ไปบางตะเถนไหม
บางตาเถนตรงไหนวะ ฝั่งนู้นเหรอไปดิ เราเป็ดนะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วออกไปซอยหน้านี่เลยเข้าไปฝั่งนี้
ไหนๆเราก็มาแล้วเราถือว่าเรามาแล้ว ถือว่าเรามาถึงแล้ว ไปก็ได้แล้วหนึ่งตัว
เออ
เบี้ย
เบี้ยได้สี่ห้าตัวนี่แหละ
เฮ้ยไม่ได้ดิเราเชียร์เลี้ยงล้าน ยอมแพ้ไม่ได้
ก็มีนานาแวะมายิงกันเรื่อยนะครับ ยืนอยู่หลายคน ก็ไปกินข้าวกันเลยนะครับ เดี๋ยวยังไง ไปติดตามต่อกัน อี พี หน้านะครับ อี พี ที่สอง คลิปมันยาวเกินครับ เครื่องผมมันความจำไม่มาก ครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องยิงปลากับน้าทีกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปมันๆโดนๆจะได้มาให้พี่ๆนาๆได้รับชมกันก่อนเลยนะครับผม อี พี นี้สวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีครับ